สวัสดีค่ะ เด่นดวงเดือนพุ่มพับค่ะ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงาน แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านดร.เชาพาพานำชมสถานที่ต่างๆ แล้วก็ระหว่างที่นำชมนี้ก็ได้พูดคุย แล้วก็ได้รู้จักกับได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไอเดียของท่าน ก็มีความปกตินี้ก็ก็ก็รู้จักผิวเผินอยู่แล้ว แต่วันนี้ได้มาเห็นสถานที่จริง แล้วก็ได้คุยกับท่านอย่างใกล้ชิด แล้วก็ได้แนะนำให้ความรู้มากมาย เพราะว่าจากปกติที่เคยก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นมัคคุเทศก์จังหวัดนคร แล้วก็ได้รับผลกระทบคือได้รับอุบัติเหตุ พอตอนนี้ก่อนที่พอได้รับอุบัติเหตุปุ๊บก็ได้มาทำงานให้กับมูลนิธิของอารยสถาปัตย์จ้างงานแรงงานมาตรา สามสิบห้า โดยทำสัญญาจ้างงานปีต่อปี แต่การทำงานจ้างงานปีต่อปีของบริษัทไทยแอร์เอเชียเนี่ย ตอนนี้เราก็หมดสัญญาจ้างงานกัน ปีนี้ไม่ได้จ้าง ก็ให้คนรุ่นอื่นเขาเข้ามาทำต่อแทน แต่ด้วยความที่ว่าเราเคยเป็นไกด์ด้วย แล้วก็เคยทำเกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ด้วย ก็เริ่มที่จะทำโครงการเกี่ยวกับอาชีพ จัดกลุ่มอาชีพคนพิการ จัดกลุ่มอาชีพอิสระของคนพิการแต่ละอาชีพที่เขาทำอาชีพกันอยู่แล้ว แล้วก็มารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะหาสหกรณ์หรือหาตลาดที่จะนำไปขายนำสินค้าไปขาย แต่ส่วนตัวเองก็คือมีที่ดินที่ได้รับเป็นที่ดินมรดก แล้วก็สร้างเป็นที่พักสำหรับนักเดินทางโดยเฉพาะมนุษย์ล้อแล้วก็คนคนสูงอายุนะคะ ได้ทุกเพศทุกวัย ก็เลยใจอยากจะหาคนที่ร่วมแนวความคิดเดียวกัน เพื่อที่จะมาช่วยกันต่อยอดส่งเสริมเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานในในที่ที่นี้ที่พักแบบธรรมชาติ แล้วก็พอมาได้มาศึกษาดูงาน มันก็ใช่เลยค่ะ คือตอบโจทย์เราได้ทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านท่านด็อกเตอร์สามารถแนะนำหรือให้ความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้หรือว่าให้เห็นเป็นตัวอย่างเลยว่าไอ้แบบนี้ทำได้จริงๆ อันไหนที่ที่แก้ได้แก้ไขได้หรือว่าปรับปรุงใช้ได้ แล้วชอบโรงเรียนตรงที่ว่าเคยเห็นแล้วก็เคยมีความคิดส่วนตัวลึกๆว่าโอ้โหต้องมีตังค์นะเนี่ยถึงจะได้มาเรียนถึงจะได้ส่งลูกส่งหลานมาเรียนแต่ดูดูแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เห็นแล้วว่ามันแตกต่างจาก โรงเรียนในเมืองในฐานะถ้าถ้าพูดในฐานะผู้ปกครองคือ ทัศนคติหรือว่าสิ่งที่เราเห็นในเมืองเนี่ย แข่งขันกันด้านความรู้ด้านทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่ผู้ปกครองส่งลูกไปเรียนเรียนพิเศษแต่ในขณะเดียวกันลูกเนี่ยไม่สามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องอื่นไกลยกจากลูกสาวตัวเองเนี่ยคือเราต้องต้องบอกว่าลูกมาต้องพับผ้านะแต่จากที่สังเกตดูแล้วได้รับฟังจากท่านด็อกเตอร์รู้ว่าเขาฝึกตั้งแต่ ให้มีมีระเบียบให้ช่วยเหลือตัวเองให้อะไรได้ทุกอย่างคือตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากไม่ต้องฟังจากคนอื่นแล้วก็มาเจอท่านด็อกเตอร์นี่ค่ะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากๆค่ะ
มิติใหม่ของการศึกษาไทย อีกหนึ่งเส้นทางเลือกของเยาวชนไทยในการสร้างอนาคตให้ลูกหลาน ร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งการเปลี่ยนแปลง ยุค สี่จุดศูนย์ โรงเรียนมัธยมยานากาวา โรงเรียนแห่งความร่วมมือไทยญี่ปุ่น แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทย เปิดสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ การจัดการเชิงบูรณาการไทยญี่ปุ่น เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา น้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าสู่บทเรียนทุกสารวิชา เรียนโปรแกรม เอส เอ็ม ที พี เสริมด้วยภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ช่วงซัมเมอร์ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สอง เดินทางทัศนศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ณประเทศญี่ปุ่น กำลังรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ปีต่บัดนี้เป็นต้นไป เปิดสอบเข้าทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสนใจขอรายละเอียดที่ Facebook โรงเรียนมัธยมยานากาวา หรือโทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
ดังดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่ ด้วย